สำบายดีทุกคน มื้อนี้เราก็ได้มาลีวิวเฮือนเจ้าเมืองและร้านเจ้าเมืองก็คือสวนอาหารปิ่นแก้วเนาะทุกคน นี่ก็คือร้านอาหารปิ่นแก้วเนาะ อันนี้ก็เป็นอีกร้านหนึ่งที่อยู่ในตัวเมืองเมืองแขวงบ่อแก้วเนาะ เมืองที่ยังอุดมสมบูรณ์มีธรรมชาติทรัพยากรหลายที่สุดเนาะในแขวงบ่อแก้วเนาะ ก็คือเมืองเมืองและเมืองผาเนาะ ยังอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติหลายที่สุด นี่ก็คือเฮือนท่านเจ้าเมืองเนาะ เจ้าเมือง เมืองมึงแขวงบ่อแก้วเนาะ นี่ก็คืออีกส่วนหนึ่งที่เป็นเส้นทางเข้าไปร้านสวนอาหารปิ่นแก้วก็คือร้านร้านเจ้าเมืองเมืองต้นผึ้งเนาะ เออบ่แม่นเนาะเว้าผิดร้านเจ้าเมืองเมืองมึงแขวงบ่อแก้วเนาะ เส้นทางมาค่อนข้างลำบากในระยะฝนระยะเวลานี้เนาะ ตอนนี้เนาะยามช่วงกลางกลางพรรษานี่เนาะ ทุกคนให้ทุกคนเข้าใจว่าการเดินทางมันลำบากช่วงนี้ และแล้วตอนนี้เราก็ได้มาฮอดร้านเจ้าเมืองเมืองเมืองแล้วเนาะ เป็นอันว่าเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ก็คือนี่ก็คือหมาเนาะเฝ้าร้านเนาะ แล้วก็มีตูบน้อยเนาะให้คนเฝ้าเนาะ ให้คนเฝ้า คนเฝ้าเนาะ เพราะว่าเฮ็ดร้านจะนี่ต้องมีต้องมีคนเฝ้าเนาะ บ่มีคนเฝ้าบ่ได้เนาะ เพราะว่าต้องได้เบิ่งเนาะ ต้องได้มี นี่ก็คือร้านเจ้าเมืองเมืองมึง นี่ก็คือหนองปลาหนองปลาของเจ้าเมืองเนาะ และก็มีร้านตูบหลายสิ่งหลายตูบหลายอย่างเนาะหลายบ่อนเนาะที่มีตูบเนาะ สามารถมาเที่ยวหรือว่าสามารถมานั่งผ่อนคลายบรรยากาศที่อุดมสมบูรณ์หลายเนาะ แล้วแล้วตอนนี้เราก็มาฮอดเป็นอันว่าเราก็จะได้เข้าไปในร้านร้านเจ้าเมืองเนาะ ก็แต่เกิดก็บ่เคยมาดอกเนาะ แต่จะเข้าไปเนาะ จะลองเข้าไปเบิ่งเพราะว่าได้ขออนุญาตจากเจ้าเมืองมาแล้วเนาะ นี่ก็คือร้านที่สามารถมานั่งผ่อนคลาย มาเล่นมาเที่ยวมานั่งผ่อนคลายตามธรรมชาติหลายเนาะ เมืองมึงมีธรรมชาติหลาย นี่ก็คือเคาน์เตอร์เนาะเคาน์เตอร์ที่จ่ายเงินที่ที่ไปสั่งอาหาร สามารถสั่งอาหารได้เลยเนาะนี่แล้วเราก็ได้มาเบิ่งคอกไก่เนาะเราก็ได้มาเบิ่งคอกไก่ที่มีไก่หลายเนาะอดคักสุดเนาะลื้อน้อยคิดว่าลื้อน้อยเห็นจบมาลื้อน้อยก็จะได้เฮ็ดแบบนี้แหละบ่มีเวียกเฮ็ดบ่เนาะนี่ก็คือแม่น้ำแม่น้ำหยังก็บ่ฮู้เนาะแต่ว่าสวยงามหลายเนาะฮ้านเป็นวิวธรรมชาติสวยงามที่สุดในเมืองเมืองเนาะหมดเมืองเมืองบ่มีฮ้านใดที่จะเทียบเท่ากับฮ้านนี้แล้วเนาะเพราะว่าฮ้านนี้มันจะมีทั้งธรรมชาติทั้งหนองปลาเนาะมีหนองปลาอยู่ประมาณหนึ่งหนองสองสามสามหนองเนาะและก็มีคอกไก่มีสามารถสั่งอาหารได้เนาะประเภทเป็นไก่ต้มหรือว่าเป็นไก่ปิ้งประเภทหลายอย่างเนาะทางฮ้านจะมีอาหารหลายสิ่งหลายอย่างก็คืออาหารที่เพิ่นได้เลี้ยงไว้นั่นแหละเนาะก็คือไก่เนาะเป็นไก่เป็นเป็ดนี่แหละลื้อน้อยก็มักสุดเนาะลื้อน้อยมาเรียนปศุสัตว์เนาะก็คือมักเลี้ยงสัตว์นั่นแหละเนาะนั่นเนาะเขามีก็มีคนเลี้ยงแบให้เนาะมันกำลังด่าแบอยู่แบกืออีกืออีกือสวยงามหลายทุกคนบรรยากาศฮ้านถ้าอยู่กลางหนองแห่งสวยงามเนาะทุกคนเพราะว่าฮ้านเนาะถ้ามีเฮือแพเฮ็ดส่ำนี้ก็ได้เนาะถ้าเป็นเฮือแพอยู่แถวกลางหนองก็คือลอกเลียนแบบแถวคาสิโนเนาะเขาจะมีเฮือแพเลียบตามตานเจินเนาะแต่เมืองเมืองยังบ่มีเนาะลื้อน้อยคิดว่าถ้าผู้ใดเฮ็ดก่อนผู้นั้นอาจจะประสบผลสำเร็จเนาะในอนาคตข้างหน้าเนาะถ้าบ้านเมืองพัฒนาขึ้นมาเนาะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนาะเมืองเมืองก็มีนักธุรกิจนักลงทุนมาลงทุนหลายเนาะก็คือเป็นคนจีนเนาะคนจีนจะลงทุนหลายก็คือบริษัทสวนกล้วยส่วนหลายจะเป็นบริษัทสวนกล้วยและสวนหมากแตงเนาะและทางห้างก็มีประเภทกบเนาะเห็ดกบกบของเจ้าเมืองเลยนี่เนาะทุกคนอย่ามาลักได้ของเจ้าเมืองเด้อ
ไปบอกกับมันรักนะลุงก็โหดแล้วกัน
กบมีปลาเนาะคืออาหารพันปลาเนาะสวนอาหารปิ่นแก้วปิ่นอันว่าในการรีวิวฮ้านเจ้าเมืองก็สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยเนาะปิ่นอันว่าแล้วเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ช่อง YouTube ลื้อน้อย Channel เนาะขอขอบใจทุกคนที่เข้ามาเบิ่งคลิปลื้อน้อยเนาะขอขอบใจเนาะ